สวัสดีครับทุกคนวันนี้ PainaiMana จะมาพาไปรีวิวเลาจน์ของ Singapore Airlines ที่สนามบินอินชอนประเทศเกาหลีกันนะครับ ไปดูกันเลย สำหรับเลาจน์ของ Singapore Airlines นั้นจะอยู่บน Terminal วันนะครับ อยู่ตรงโซนตะวันตกสำหรับใครที่บินชั้น Business หรือ First Class กับ Singapore Airlines หรือจะเป็น Gold Member ของ Star Alliance ก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้ครับ เข้ามาข้างในก็จะเจอกับบรรยากาศที่เงียบสงบ มีที่นั่งให้เลือกหลากหลายแบบทั้งโซฟา โต๊ะทำงาน หรือจะเป็นมุมพักผ่อนแบบส่วนตัวก็มีนะครับ ส่วนของรายอาหารก็จัดเต็มมากเช่นกัน มีทั้งอาหารเกาหลีจานร้อน ซุปเกาหลีจนไปถึงอาหารนานาชาติอย่างเบเกอรี่และของหวาน หากใครชอบกาแฟก็มีเครื่องกดกาแฟให้เลือก หรือจะเป็นแอลกอฮอล์แบบต่างๆ พร้อมแม้กระทั่งไวน์หรือเบียร์ก็มีพร้อมเสิร์ฟเช่นเดียวกันครับ สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆในเลาจน์นี้ก็ยังมีห้องอาบน้ำสำหรับใครที่ต้องการ โดยรวมแล้วถือว่าเป็นเลาจน์ที่ดีมากเลยครับ เหมาะสำหรับการมานั่งพักผ่อนก่อนขึ้นเครื่อง หรือใครที่จะมีเลย์โอเวอร์ที่สนามบินอินชอนก็สามารถแวะมาใช้บริการได้นะครับ แต่เนื่องจากเวลาเปิดการบริการอิงกับการให้บริการออกจากสนามบินอินชอนของ Singapore Airlines นะครับ เลาจน์นี้ก็จะมีการเปิดปิดบริการเป็นเวลา ดังนั้นเราสามารถเข้าไปใช้บริการของเอเชียนาข้างๆกันได้เลยครับ ซึ่งเปิดตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มนะครับ ถ้าหากใครชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามเพื่อไม่ให้พลาดรีวิวอื่นๆอีกจาก PainaiMana นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ